แสนดีเก็บสาแพ้ตัวนั้นสิแสนดีไปตัวนั้นแสนดีตัวไปตัวนั้นเออ โอ้โหทำไมมันเก่งอย่างนี้ล่ะไอ้น้อยๆนี่ โอ้โหทำไมเก่งอย่างเลยเนี่ยเก็บเสือ นี่ไงตัวนี้ไงตัวนี้ไงเก็บเป็นไหม โอ้โห ดูสิ ดูสิ แสนดีเก็บเสือ โอ้โหเก่งยังเลย อ่ะเก็บเก็บเก็บ อ่ะเก็บเก็บเก็บ เก็บยังไง โอ้โหดูป้าต๋อมดูป้าต๋อมป้าต๋อมดูแสนดีสิแสนดีเก็บเสือให้ป้าต๋อมด้วยนะ ดูสิ โอ้โหทำไมเก่งยังเลย โอ้โห เอาไปไงต่อป่ะนี่ เก็บแล้วทำไงต่อ โอ้โห ดูสิแสนดีเก็บอ่ะดูสินี่ นี่แสนดีเก็บ แสนดีทำไม่เป็นหรอก เอ้ยเนาะอ่ะเสร็จแล้วอ่ะแสนดีอุ้มเอาไป อุ้มไปเก็บนะเก็บตรงไหนแสนดีรู้ไหมว่าเก็บตรงไหน โอ้โห เอาวางลงค่ะโอ้ยเก่งจังเลยเนี่ย โอเค โอ้โหเก่งเลยเอาปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเอ